สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Lazy Wind เรื่องฮอตตอนนี้มากับลมเอื่อยๆ กับสายน้ำที่ท่วมหนักในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือ เดือดร้อนกันทั้งคนและสัตว์ นอกจากเราจะเห็นภาพสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายที่ถูกน้ำพัดไปทั้งสูญหายสูญเสียชีวิต หรือว่าน้องหมาน้องแมวที่จมหายไปกับน้ำบ้าง ติดอยู่บนกำแพงรั้วหรือหลังคาบ้าง ก็ยังมีเรื่องของช้างที่จมน้ำตาย จนเกิดเป็นกระทู้ให้สังคมต้องถกกันอย่างหนัก และเกิดเป็นดราม่ามีแบ่งข้างเชียร์ด้วยมุมมองที่ต่างกัน มีการขุดคุ้ยดูเจตนาของฝ่ายที่เป็นเจ้าของช้างที่ล้มว่าเลี้ยงช้างด้วยแนวคิดว่าสัตว์ป่าต้องเลี้ยงให้อยู่ในสภาพใกล้เคียงกับการมีชีวิตในธรรมชาติให้มากที่สุด จริงหรือไม่หรือมีการแสวงหาผลประโยชน์จากการเลี้ยงสัตว์ เมื่อสังคมเข้ามามีส่วนในการวิจารณ์และออกความเห็นเรื่องก็ใหญ่โต ไปจนถึงจะมีการฟ้องร้องหมิ่นประมาท มีการประกาศคืนช้าง ได้มีการเปิดเผยว่าได้บริจาคช่วยเหลือช้างและให้เงินกับมูลนิธิไปเท่าไหร่ เรื่องพวกนี้ให้เป็นหัวข้อข่าวไปครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะสะท้อนความคิดเห็นของตน แต่ชุดข้อมูลที่สำคัญเบื้องต้นที่ควรจะเข้าใจ คือเรื่องของการนำสัตว์ป่ามาเลี้ยง มาฝึก มาจัดแสดงและเสรีภาพของสัตว์เหล่านี้ ความปลอดภัยของสัตว์ และการอ้างถึงสิทธิของสัตว์โดยไม่ดูบริบท เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เรื่องการนำเสนอสัตว์โดยเลี้ยงดูให้เป็นธรรมชาติที่สุด ต้องมองให้กว้างๆครบทุกมิตินะครับ สวนสัตว์หรือว่าสถานที่แสดงสัตว์เพื่อการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและมีมนุษยธรรม จะพยายามจำลองสภาพธรรมชาติให้ดีที่สุด เช่นสร้างกรงหรือบ่อเลี้ยงสัตว์ให้กว้างมีสภาพที่เหมือนกับธรรมชาติอย่างเช่นบ่อน้ำต้นไม้พงหญ้า มีบริเวณที่แดดส่องถึง มีพื้นที่ในร่มให้สัตว์พักพิง มีพื้นที่เปิดโล่งให้สัตว์ได้ออกกำลังได้วิ่งได้อาบแดด ส่วนการแสดงสัตว์ให้ชมในกรงแคบๆ ในปัจจุบันจะถือว่าเป็นการกักขังทรมานสัตว์ในทันที แม้กระทั่งสัตว์ขนาดเล็กเช่นนก หากขังในกรงเล็กๆ ใครเห็นก็จะเกิดความสงสารสัตว์มูลนิธิต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาสัตว์ป่า เทียบกับสวนสัตว์ที่ทำขึ้นมาในเชิงธุรกิจให้นักท่องเที่ยวมาชม เราก็อาจจะมีคำถามว่าคนเลี้ยงสัตว์หรือว่าสัตว์เลี้ยงคน ผู้ไปเที่ยวชมก็ต้องตัดสินเอาเองนะครับ การจัดทำสวนสัตว์หรือว่าเขตอนุรักษ์สัตว์ป่านั้น บางครั้งจะถูกวิจารณ์ในแง่ของศีลธรรม ในแง่ของระบบนิเวศและในแง่ของการอนุรักษ์สัตว์สวนสัตว์และเขตอนุรักษ์สัตว์ป่ามีบทบาทสำคัญในด้านการอนุรักษ์สัตว์ชนิดต่างๆ มีบทบาทต่อการศึกษาและวิจัย สวนสัตว์หลายแห่งคือหัวใจสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและความหลากหลายในธรรมชาติและระบบนิเวศ และช่วยให้มีข้อมูลในการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับสัตว์ป่า ทั้งที่อยู่ในสวนสัตว์และในธรรมชาติ ช่วยให้มนุษย์ได้เข้าใจวิถีที่จะช่วยให้สัตว์ ช่วยให้มนุษย์ได้เข้าใจวิธีที่จะช่วยให้สัตว์มีชีวิตรอด สืบทอดสายพันธุ์ต่อไปได้แต่สัตว์ในสวนสัตว์มักจะถูกกักบริเวณและเป็นเหตุให้เกิดความเครียดทั้งด้านร่างกายและจิตใจ นำไปสู่การโต้แย้งว่าไม่ว่าจะจัดสภาพแวดล้อมให้สัตว์ดีอย่างไร การป่วยทางสภาพจิตและอารมณ์ของสัตว์ ซึ่งเรียกว่า zoochosis เทียบกับอาการทางจิตของมนุษย์ที่เรียกว่า psychosis นะครับ นั่นคืออาการทางจิตของสัตว์ ข้อโต้แย้งในแง่ของสภาพจิตของสัตว์คือความเครียดที่เกิดจากการที่สัตว์ไม่ได้สนองต่อสัญชาตญาณของตน เช่นการล่าเหยื่อ การอพยพย้ายถิ่นฐาน และการมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์อื่นๆ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในป่าจริงและเชื่อว่าเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ ในมุมมองเรื่องศีลธรรมและจริยธรรม กลุ่มที่เรียกร้องสิทธิของสัตว์เชื่อว่าสัตว์มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในธรรมชาติ ในอาณาเขตที่ต้องการดังนั้นการกักขังสัตว์จึงเป็นสิ่งที่ผิด แม้ว่าจะเข้าใจดีว่าการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ต่างๆเป็นเรื่องจำเป็น แต่จะให้กระทำในสภาพธรรมชาติเท่านั้น ไม่ต้องการให้นำสัตว์มากักขัง ในประเด็นนี้จะเรียกร้องแทนสัตว์ไปกว้างๆก็ไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะว่าสัตว์ในสวนสัตว์จำนวนมากเกิดและโตในสวนสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นช้าง ฮิปโป ม้าลาย นก แพนด้า เสือหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่ซื้อมาจากสวนสัตว์ในต่างประเทศ ซึ่งก็อาจจะเกิดในสวนสัตว์เช่นกัน สัตว์ในกลุ่มนี้ขาดทักษะในการหาอาหารหรือว่าล่าเหยื่อ การส่งคืนสู่ธรรมชาติต้องมีการฝึกที่ยาวนาน แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่จะรับประกันได้ว่าสัตว์จากสวนสัตว์เมื่อปล่อยออกไปสู่ป่าจะหาอาหารเป็นเพราะว่าพวกเขาโตมากับการมีอาหารกินทุกมื้อ แล้วก็ยังอาจมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันและเรื่องสุขภาพด้านอื่นๆด้วย ดังนั้นการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่แท้จริง จึงต้องเป็นการห้ามจับสัตว์ป่าโดยใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด กฎหมายต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ การชมสัตว์ป่าจึงต้องไปชมกันในธรรมชาติเท่านั้น แต่ถ้าหากมีผู้ที่ต้องการชมสัตว์ในธรรมชาติจำนวนมาก ก็จะเป็นการรบกวนระบบนิเวศของป่า ทุ่งหญ้าเส้นทางเดินของสัตว์ แล้วก็เกิดมลภาวะต่างๆจากมนุษย์ ดังนั้นการทัวร์ชมสัตว์ในแอฟริกาจึงมีการกำหนดโควตา กำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวัน มีการกำหนดจำนวนรถยนต์ที่จะเข้าไปในพื้นที่ซึ่งมีสัตว์ป่าให้ชม ส่วนใหญ่บังคับให้มีทัวร์ไกด์ และเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีที่สุด รถยนต์ที่จะเข้าเขตซาฟารีบางแห่ง ต้องเป็นรถใช้ไฟฟ้าหรือว่า อี วี เท่านั้นครับ สัตว์ที่มีระดับสติปัญญาสูง เรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์กับมนุษย์ได้ดีแม้จะเสียอิสรภาพไปบ้าง แม้ว่าสัตว์จะต้องถูกกักบริเวณก็ตาม การดูแลโดยมนุษย์ทำให้สัตว์ไม่อยู่ในห่วงโซ่อาหาร ไม่ถูกล่า ไม่เสียชีวิตจากการพลาดพลั้งในความยากลำบากของธรรมชาติ เราไม่มีวันเข้าใจจิตใจที่แท้จริงของสัตว์นะครับ แต่สัตว์ที่เรียนรู้ได้ก็น่าจะได้รับความสุขความมั่นคงทางใจจากมนุษย์ได้เช่นกันตราบใดที่สัตว์ยังอยู่ในบริเวณที่มีรั้วล้อม แม้ว่าจะไม่ถูกล่ามโซ่ ก็ยังมองให้เห็นเป็นสภาพธรรมชาติไม่ได้ ช้างที่ถูกล่ามไว้เป็นบางเวลา และได้ออกไปเดินป่ากับควานช้างเป็นระยะ ได้ลงเล่นน้ำในคลอง ไม่ต้องตระเวนหาอาหารอย่างไร้จุดหมาย หรือว่าไปบุกเขตไร่สวนจนเกิดอุบัติเหตุ ถือว่าได้มีความพยายามในการสร้างความสมดุลระหว่างการถูกกักบริเวณกับความเป็นอยู่ที่ดี แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์มีความสุขพอสมควร นักวิทยาศาสตร์ นักสัตวศาสตร์ มีการศึกษาวัดความเครียดของสัตว์หลายแบบนะครับ เช่นจากการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ การกิน การหลับนอน สภาพพละกำลัง การเข้าสังคมกับสัตว์ตัวอื่น แล้วก็การดูแลตัวเอง เช่น เช่นแผลและขน รวมไปถึงการวัดค่าฮอร์โมนความเครียดของสัตว์ เช่น คอร์ติซอล หากวัดค่าคอร์ติซอลได้สูง แสดงว่าสัตว์กำลังมีความเครียดไม่มีความสุข ถ้าพูดโดยรวมแล้วการกักขังสัตว์เป็นการกระทำที่ขาดความเมตตา แต่ก็ไม่เสมอไปครับ สัตว์ป่าที่พิการถาวร ย่อมปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในการดูแลของสวนสัตว์ หรือว่าศูนย์อนุรักษ์ การอนุรักษ์ในรูปแบบต่างๆ ช่วยให้มนุษย์สามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้น และเข้าใจสัตว์ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผลประโยชน์ก็จะกลับไปสู่สัตว์ ทั้งที่อยู่ในสวนสัตว์ และที่อยู่ในป่าในธรรมชาติ ซึ่งจะได้รับการคุ้มครองด้วยวิธีการที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพส่วนความขัดแย้งที่มนุษย์มีต่อกัน แต่ละฝ่ายต่างแสดงออกว่าห่วงใยช้างนั้น เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์กันจากหลายๆมุมนะครับ ไม่ใช่มองแค่ผิวเผินว่าการล่ามสัตว์เพื่อให้สัตว์มีวินัย หรือว่าการสอนให้ช้างวาดรูปหรือเตะฟุตบอล เป็นการฝืนธรรมชาติ สิ่งสำคัญที่ต้องมองให้เห็นไปพร้อมกันด้วย คือความสัมพันธ์ ความผูกพัน และความใส่ใจต่อสัตว์เป็นการตอบแทนสัตว์ด้วยการดูแลอย่างดี เป็นการตอบแทนสัตว์ด้วยความเมตตา เป็นการขอบคุณสัตว์ที่ได้นำสัตว์มาใช้ประโยชน์